บายดีสบายดีมั้ทุกคนทางไฮไปโดนเติบเนาะบุได้ลงขิบเมน,นี่เฮาการมีโอกาสได้เข้าป่าอีกครั้งล้วก็บังเอิญเฮาได้ไปเจอกับตัวดวงหรือตัวแมนเองเนาะลายบอนลายท้องถิ่นอาจจะเอิรนบุคือกันหรือภาษาไทยก็เอิร์นมานอนไม่ไพ่เนาะี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปเอานะเดี๋ยวทุกคน ู่ตอนนั้นนะสภาทุกคนไปเอาน้ำกันเดี๋ยทุกคนอยู่ตอนนี้ลักษณะก็สิเป็นแบบนี้เนาะต้นที่ว่าตัวดวงอยู่มันก็นสิบ่บ่ใหญ่บ่สูงเนาะ หรือว่ามันสิใต้ไปเลยทางเทงิงเห็นบอเป็นลักษณะแบบนี้จะเป็นปองสันส้นๆแบบนี้มันสีบอสเงาคือกับตัวตัวอื่นนะสังเกตง่ายๆเลยแต่การมันสีมีเปลือกตัวนี้หุ้มห่ออะไรที่สุดแล้วเวา้เอาน้ำกันนะมาลุนเมืองว่ามันสีอยู่ลายบาอสคน เพราะว่าตามเบิงแล้วมันน่าสิบ่หลายปานใดเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้เขาก็ตัดออกมาแล้วเนะลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เห็นบ่ททุกคนนี่คือนอที่ว่าตัวดวงอยูนะ่เนเธอรวเบิ้งทนะึงเนาะเด็ดเป็นแบบนี้อันนี้คือมันจะกิน มันสิกินบดทั้งทงลงมานะมันสิเจาะกิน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 ลงมาหลังจากที่ว่ามืดอ,อาหารที่มันกินแล้วมันเสีกลับมามายูลุมพิทุกคนมันสิมาต่อโฮมกันอยู่ลุมมพี่ทั้ทงทงนี่คือบนกินของมันนะเห็นบ่เป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเขาเสียตัดเบิ้งมาเพ่ามันซีมีลายบะโอเห็นแล้วทุกคน นี่คือตัวดวงไม้ไผ่เดอ้อคนเห็นบอบอนอยู่เห็นว่าเป็นแบบนี้บริหากินกันง่ายๆเอ้อทุกคนราคากระแพงอีกเนาะเป็นพวกที่ให้โปรตีนสูงเนาะพวกนี้ เก็บใส่บันนี่เจก,กี้เนาะมีลายแต่เดี๋ยวนี้ไมาพายนี่มันเริ่มมันเริ่มสิตายเนาะแต่เดี๋ยวนี้มันกำลังออกมาใหม่อีกอันนี้จะเป็นไมหกเนาะบมแม,มนไมพายเด้อ อ้บ <usion icana> ่ນนนี <spit> l ung, l ung, 15, ้บ <sm all> ่ລายเนาะรุ่นอีกร้ทุกทําอิฐที่มันอยู าเห็นบ่ทุกคนมันอยู่ในที่โอ้บนนี้ค่อนข้างลายเติบนะมันสิจะอีก เดี okay. Ooh, already, oh, ๋ยวโหขดลายเลยทุกคนเห็นบ่โลโลโลทำอิดน้ำมันอยู่บนนี้หน่อยเดียวแต่การมันลงไปอยู่บนนี้ ขนาดเลยนี่คือตัวแม่นั่นเองเนะโอ้ยเนาะหลายแทะอาหารสันเลิศอาหารที่ห้โปรโตีนสูงสุดยอดสุดยอดเห็นข้าเจ้ากินดิบได้เนะอันนี้เนาะแต่ว่าหองโบ๊ ไม่เคยกินเนะบอยากลองอีก <laughs> ปรุงสุกดีก่อนเนะนั่งสิเ่เสบนี่ยอใสซบอนนี้ไปล,ลายๆไลอยู่ไลยอยู่ทุกคน ayo Ya si perit hai man สุดยอดอาหารอาหารสันดีเลยกินตามหาอาหารนี่โอ้ยคขขายแพงเติบเลย หมดแล้วหมดแล้วทุกคนบุมีเนาะมีแต่ซองบอลมีแต่บอลน,นี้กับบอลนี้บอลมันอยู่แท้ๆ สวมพี่จะเป็นบอลบอลมันกินเนาะเป็นลักษณะแบบนี้คลิปนี้ก็จบเท่านี้เนาะคลิปอเอาตัวดวงนี่ก็เป็นวิธี การเอาโูแม่จากไม้ไผ่นะหรือว่าจากไม้ปุุงต่างๆนะแต่ที่ประมาณนี้ใครมากายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เด้อเพื่อสิบระพาดวิดีโอใหม่ๆเนาะ